กูเหรอเว้ย
แมน ล่อแล้วบ่แล้วมีเสน่ห์มาใจสาว
เห็นบ่หมอนี่บ่ดีเด้
ผู้หญิงเห็นต้องหลงไหล
ถูกต้อง
แก้ผ้านอนลูกพี่แล้ว
ที่สุด
ผมนี่อิจฉาลูกพี่ที่สุดเลยครับ
<laughs> เสียกำหนยิ้มเปื่อยๆหัวเราะแบบพอใจ สมกับกูดูแลสูย่องกูจะกูปื้ม
ขอบคุณครับ
พวกมึงพากันย่องกูแบบนี้มันก็หิวใจลูกพี่คือมันได้หลายเติบเลยว่าเฮ้ย
โอ้ย
หิวใจ
แน่นอนเลย
มันสิบ่หิวใจได้จังใดล่ะครับเสีย เสียผู้จบผู้งามผู้โก้ปานนี้ไผเห็นไผก็ต้องหลงต้องไหลเสียมันก็เป็นธรรมดาครับ แต่ว่าเสียครับอย่าว่าจังสีจังสันเถอะเนาะเสียเนาะสมมติผมนี่ขอเงินเสียไปฟาดกะหรี่ในอำเภอหน้าแก่ในบ่เนาะเสียเนาะ
โอ้ย กะลีเขากลับมาหาเบิ้งบะล่ำกันแล้วล่ะมันไหวกันแล้ว
อยู่แจผุนลายอยู่เด้อ
โอ้ยเนาะเอาหมอนนั่นคือบ่บ่ลำมูนั่น เอาไม้เหได้ไปยังอ่ะ อ้วน อ้วน
บักอ้วน บักอ้วนพ่อมึงตี กูนี่พ่อสูนี่มันเซี่ยวสูนี่
เราคือแห้งแท้
นักเลง
สิเว้าสิจายังไงเกงใจหัวงอกกูได้ไหมหมานี่
เออกับชีวิตจริงก็เป็นพ่อลูกกูล่ะแต่ว่าเล่นในเรื่องมึงเล่นเป็นเซี่ยวกูแม่หมอ
บักไหนเราเขียนบทนะ
กูเนี่ยล่ะเขียน
โพดโพดตัวเขียนกว่ากับตัวกลัวมันห้าพี่น้องนาวิธีสร้างเตียมัน เดือขวดมาหน้ากูว่าแตกขยะ
โอ้ยบ่ต้องญาติดอกพี่พี่ทหารตำรวจพันหลายกระดอกมือนี่
เฮ้ยสัวสิมาหอดเขาหนีหมดแล้ว
มา เอา
เอ้าลูกพี่
ฮะ
พุ่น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 มาพุ่นแล้วเจ้ส้มหลายมา
เอาเจ๊ชมชายตั้งแต่แหม
ส้มหลาย
ชมชาย
ส้มหลาย
โอ้ยส้มคือเขาว่าอีต้องหามึงเลย
เตะปากคนเหียบอจ้า
ยับมาลูกพี่
นอนอีกแล้ว
ระวัง
เสียกระพดฟังฉันว่า แม่เล่าใหญ่ผู้ใจหัน
สวัสดีครับกะหรี่เทา
กล้องมาตรงนั้นล่ะ ประสานงานธุรกิจจังสิมีรายได้
ครับ
เป็นจังใดค่านายนาเงินสี่เท่าเจ้าต้องจ่าย
อ้าวตัดวิกอีหลอดติมือนี่
การซื้อขายกระโชดช่วงดวงพร้อมคือละเฝ้าเฮ็ดเอา
เดี๋ยวสิใจดอกงาน
ฉันตำแหน่งแม่เล่า
โอ้ยเอวสดิ่งแต่ว่า
มาหลับสวยบรรณาการ
สภาพเพื่อนได้ขายดีแล้วเนาะ ไปแล้ว
เฮ้
เป็นอย่าง
ยิ้มมันมันละแบมือจ่ายมาเดียวนี่
เจ๋เอ้ยเรื่องนั้นเรื่องข้ามันเสียกับพ้นน่ะจะจ่ายแล้วแหละ แต่ว่าข้าวดีที่ว่าจะบอกเสียนะมีเรื่องอย่างกันละเจ้
คือว่าจังสีดอกเสียกับพ้นค่ะ
อ้าว
เห็ดเสียงออดอ้อนปานเจะของเป็นสาวสน่อยหามเอ้ย
ตอนนี้นะเจ้โฉมฉายนะให้อีสานนะไปรับเด็กมาจากเมืองเชียงใหม่หมดเลยค่ะสนใจปะคะเสีย
ว่าอยู่ดิมีเด็กมาจากเชียงใหม่บ่เจ๊
ใช่แล้วค่ะเสีย
สามคนเชียงใหม่บ่พ่อบ่ครับ
บอกค่ะเสียสุมิไทยกว่า
<laughs> เป็นจะได้ละยูเรียเมื่อคืนนี่โตติดใจน้องๆเสียจากคนในบ่ละล่ะฮะ
ติดใจอยู่ค่ะเสีย เสียไล่ๆนี่ค่ะ
นี่น่ะ
คุยหน่อยดีมันเราใจ เสียอย่างเดียวเว้ย ปั่นยังไงกับบ่แข็งอ่อนแปเลยอายุ
อีห่ามึงเอ้ยค้างลอยๆอยู่เมื่อคืนนี่ว่าแข็งไหน
โอ้ยข้างตัวน้อยหนี
เสียหน้าเสียตาแกล้งมุกกูเบิดอ่ะนี่ดิเป็นจะไหนลูกเคิงในจิเลียมักบอดีน้องเซมอนเนี่ยฮะ
เออยาน
จานอย่างมัน
โอ้ยมันใหญ่
อีหามึงกูมัก
เบาดอก ขี่กุฏิยอด
ใส่มันสิใหญ่ประเดี๋ยวสนิท
มาอยากขี่ยอดมึงกับเขามามาเลย
โอ้ย เอาอีฮานี่แพ้สมุนไพรมึงขึ้นมาอย่างเลย
แต่งงานทอดอย่างนี้
ล่างเร็วเลย
มันไปกินยาสุดแล้ว
แพ้ยาชวด
เขาแฟนคลับออกมาฝากมีเงี้ยแต่งอยู่ห้านพระเอาไปซิม นี่ต้มกันที่สองฮะ
ฉันแพ้แจวบ่องตอ
ว้าย
แม่
แก้วขอเสียบก็ได้ที่ว่าแพ้
น้องปะทูบ่เอายาน
น้องยังขอ
น้อง
เลยปะทู
น้องปะทูเอาหนาอีหานคือปากคอเนี่ยมึงที่เอาน้องปะทูอยู่บ้าน เก้
คาเซีย
โละถิ่มเนอะสุมีเด้อ บ่พาน
จะโลยุคาเซีย
หันจะบอกจังสันมันก็หิวใจเสีย เธอรีบพาเราไปอยากจะเห็นด้วยตา
ได้ไปแล้ว
ไปเลยเสียค่ะ
แต่ว่ามือนี้เสียกำผลของจะได้ไปผู้เดียวเท่านั้นล่ะ
เอา
เพราะว่าใส่การใส่งานลูกน้องมันตั้งเวทีซอยคอนบอยมันเมียมันหลามันมือมันไปแล้วสงสัยมันเข้ามาไปน้ำดอกแมนบสู
ไป
ไปหยัง
ไปสิ
ไปน้ำกันเหมือนดีแหละครับเจ้
เพื่อนเลยเสียกะหรี่เก่าๆจะได้ทำงานสักที
นั่นน้องปะทูดิโลถิ่มโลได้เจเด้อ อียูเลียมูนันโลออกโลเจ
อีปะทูเนา
ไหมเนาะ
กันโลยุดอกเสีย
ตัวผมยิ้มยามยาม ฟังคำทานเสียกำพล สิพาไปมีความสุขเสียบกามอยู่ในซอง ในฐานะเป็นลูกน้องถึงใจลายเหนียวมัน